มาที่ฟุตบอลไทยกันบ้างนะครับ มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำผู้จัดการทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่ วอนบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณช่วยประสานลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนให้คนไทยได้รับชมครับ มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำนะครับผู้จัดการทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่พร้อมด้วยมาโนโพกิ้งหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยรับรายงานตัวนักเตะทีมชาติไทยครับเพื่อเก็บตัวฝึกซ้อมเตรียมทีมการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน
กราบสวัสดีนะคะ
เอเอฟเอฟ Mitsubishi Electric ครับ
สื่อมวลชนที่ รัก
สองพันยี่สิบสอง
เตรียมที่จะไปลุยศึกนะชื่อเวียนวันฟีฟ่าเดย์แล้วก็
จำนวนยี่สิบสองคนครับนำทัพโดยสารัชอยู่เย็น
เราก็เป็นทีมคิดว่าน่าจะ
ธีรศิลป์แดงดากฤษดากาแมน
เอ็กบอก
ขณะที่ธีรทรบุญมาทันจะเดินทางมาสมทบกับทีม
วันนี้ก็เป็นครั้งแรกเย็นนี้ก็จะมีการฝึกซ้อม
ในวันที่แปดธันวาคมนี้ครับ นอกจากนี้ครับมาดามแป้งได้ประกาศแต่งตั้งธีรทรบุญมาทันเป็นกัปตันทีมส่วนธีรศิลป์แดงดาและสารัชอยู่เย็นจะเป็นรองกัปตันครับพร้อมกล่าวว่าในทัวร์นาเมนต์นี้ถือเป็นช่วงเวลาคาบเกี่ยวปีใหม่อยากให้ทุกคนมีสมาธิเพื่อเป้าหมายและหวังจะป้องกันแชมป์ครั้งนี้ให้ได้และขอให้ลุงป้อมครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณช่วยประสานเรื่องการถ่ายทอดสดให้คนไทยได้ชมฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนครั้งนี้หลังยังไม่มีช่องไหนซื้อลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดนะครับไปฟังเสียงครับ
เป็นงานที่หนักแต่ก็ ก็ได้พูดกับนักเตะแล้วก็พูดกับโค้ชมาโน่ว่าก็ต้องสู้เพื่อรักษาแชมป์ให้ได้นะไม่ตอนแรกนึกว่าลิขสิทธิ์มันไม่แพงมากตอนแรกนึกว่าเท่าไหร่อะนะ นึกว่าสามแปดล้านเลยนะตอนนี้เท่าไหร่แล้วนะคะ จริงเหรอเกือบร้อยอ่ะ จะมีใครลงขันไหมก็ไม่รู้อ่ะต้องไปถามใครน้องนี้ ต้องไปขอใครอ่ะ พี่จะได้ไปให้ถูกเป้าเลย ลุงป้อมเหรอ ท่านรองนายกประวิตรขา หนูว่าหลังจากบอลโลกจบอ่ะคนไทยก็อาจจะอยากดูบอลไทยนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้ถึงหลักพันนะคะ แป้งว่าลุงป้อมจัดได้
ว่ายงามๆสองครั้งเลยนะครับขณะที่มาโน่โพกิ้งครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนได้นำนักเตะลงฝึกซ้อมที่สนามยามาโอกะฮานาสกะฟุตบอลอะคาเดมี่คลองสี่ครับโดยวางเป้าหมายคือการป้องกันแชมป์อยากให้ทุกคนที่ถูกเรียกเข้ามาทุ่มเทการซ้อมและเป็นมืออาชีพเคารพกันมุ่งมั่นทุ่มเทก็จะไปสู่ความสำเร็จครับ สำหรับฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสอง ทีมชาติไทยอยู่ในกลุ่ม เอ ร่วมกับฟิลิปปินส์อินโดนีเซียกัมพูชาและบรูไนครับซึ่งจะแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมถึง สิบหก มกราคมปีหน้าครับ โดยโปรแกรมการแข่งขันรอบแรกนะครับวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้นะครับบรูไนพบไทย ยี่สิบหก ธันวาคมพบฟิลิปปินส์ครับ ยี่สิบเก้า ธันวาคมพบอินโดนีเซียและวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบกับกัมพูชาครับทั้งนี้ทีมชาติไทยชุดใหญ่มีโปรแกรมอุ่นเครื่อง สอง นัดนะครับพบกับเมียนมาและไต้หวันในวันที่ สิบเอ็ด และ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่ธรรมศาสตร์สเตเดียมครับ